ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงแฟนไทยได้เฮเมื่อทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้นะโดยกันนี้แฟนแฟนไทยเตรียมได้เฮได้เลยนะฮะเมื่อสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่มีคนไทยเป็นเจ้าของโดยคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรการันตีเลื่อนชั้นขึ้นสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้อย่างเป็นทางการแล้ว โดยการที่ทางด้านของทางหลังทางบริดยูไนเต็ดนะฮะบุกไปพ่ายกับด้านของ Queen's Park Rangers โดยการแข่งขันฟุตบอล ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม Queen's Park Rangers อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของบริดยูไนเต็ดอันดับที่สองของตารางคะแนนซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยหากทางด้านของทางบริดแพ้จะทำให้เลสเตอร์ซิตี้การันตีในการเลื่อนชั้นกลับสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทันทีและปรากฏว่าทางบริดยูไนเต็ดนั้นบุกไปพ่ายกับทางด้านของ Queen's Park Rangers อย่างขาดลอยไปถึง ศูนย์ต่อสี่ ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดยจากผลการแข่งขันดังกล่าวส่งผลให้ทางบริดนั้นมีทั้งหมด เก้าสิบ แต้มเท่าเดิมจากการลงสนาม สี่สิบห้า นัดส่งผลให้เลสเตอร์ซิตี้ที่มี เก้าสิบสี่ แต้มคว้าตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ทันทีซึ่งนั่นก็ส่งผลต่อวงการฟุตบอลไทยโดยตรงแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเร็วๆนี้ก็เป็นได้โดยทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยจากทางด้านของ โอ บี โอเดนเซ่มีข่าวลือก่อนหน้านี้กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้อาจจะเห็นทางด้านนิโคลัสนะฮะกลับมาอีกครั้งก็เป็นได้และคุณอัยวัฒน์เนี่ยอาจจะดึงเขาไปร่วมทีมก็เป็นได้ใครจะไปรู้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมชาติไทยเผยสีเสื้อดวลทีมชาติอิหร่านในครั้งนี้และได้รับข่าวดีรอบชิงชนะเลิศนะโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกลโรดริโกได้รับข่าวดีรอบชิงชนะเลิศจะได้แข้งตัวเก่งมูฮัมหมัดอุสมานมูซายอดดาวยิงคอนโดบาทีมชั้นนำจากลีกสเปนคืนทัพส่วนด้านของอภิวัฒน์อาแจ่มเจริญยังติดโทษแบนโดยทีมชาติไทยจะใส่เสื้อโบริกสีแดงลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศพบกับทางด้านของทีมชาติอิหร่านที่บางกอกอารีนาเพื่อจะลุ้นคว้าแชมป์ฟุตซอลเอเชียสมัยแรกในครั้งนี้ให้จงได้ทั้งนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกลโรดริโกเตรียมที่จะลงสนามแมตช์ชี้ชะตาในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศที่ทีมชาติไทยพบกับทางด้านของทีมชาติอิหร่านในวันพรุ่งนี้นะฮะณบางกอกอารีนาเวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดโดยทีมชาติไทยคว้าชัยชนะได้จะเป็นแชมป์ทวีปเอเชียในครั้งนี้ทันทีเลยนะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าท่านประธานของทางอินโดนีเซียยกย่องทีมชาติอินโดชุดอายุสามปีหลังเข้าถึงรอบรองเลยนะโดยโจโควิโดโดนะฮะประธานาธิบดีของประเทศอินโดนีเซียกล่าวชื่นชมความสำเร็จของฟุตบอลชายทีมชาติอินโดนีเซียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ชนะจุดโทษโดยทีมชาติเกาหลีใต้ไปถึง สิบเอ็ดต่อสิบ นะฮะเสมอในเวลา หนึ่งร้อยสิบ นาทีไป สองต่อสอง โดยรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึก เอ เอฟ ซี ชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่กาตาร์ผ่านเข้ารอบรองจนมีลุ้นโควต้าไปลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสครั้งแรกในรอบ หกสิบแปด ปีนะฮะโดยทางด้านของโจโควิโดโดได้เปิดเผยได้ว่าถือเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึก ยี่สิบสาม ปีเอเชียนคัพยินดีกับนักเตะและก็ทีมงานทุกคนหวังว่ารอบรองเนี่ยเรานั้นจะมีโอกาสในการคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ได้รักษาความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจของตนเองต่อไปทีมชาติอินโดนีเซียสำหรับทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยจะพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในศึก ยี่สิบสาม ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศในวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียม เมืองโดฮา ประเทศกาตาร์ โดยผู้ชนะเกมนี้จะการันตีในการตีตั๋วไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสทันที ส่วนทีมผู้แพ้จะต้องไปรอชิงอันดับที่สาม กับอีกคู่ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่น หรือทีมชาติอิรักในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงหกข้อพญาครุฑสยายปีกในครั้งนี้ ทีมชาติอินโดนีเซียกับก้าวย่างที่น่าจับตามองในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยงานนี้อินโดนีเซียกำลังไปได้สวยกับพัฒนาการแบบก้าวกระโดดอย่างชัดเจน เพราะไม่ว่าทีมชาติชุดใหญ่หรือว่าชุดเยาวชนของพวกเขา ผลงานจะขยับขึ้นสูงทีละนิด และนี่คือเรื่องราวของประเทศที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกทางด้านของสมาคมฟุตบอลนานาชาตินะฮะสั่งแบน แต่กลับขึ้นผงาดสูงจนยักษ์ใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องกลับมาเหลียวมองแล้ว โดยเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ โดย Dutch East Indies นะฮะ หรือว่าหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์คือจุดเริ่มต้นของอินโดนีเซีย อันเนื่องมาจากพวกเขายังอยู่ในอาณานิคมของประเทศเนเธอร์แลนด์ ด้วยความที่เป็นเมืองขึ้นมันจะทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นชาติแรกของเอเชีย ที่ได้ไปลุยเวิลด์คัพรอบสุดท้ายในปี หนึ่งเก้าสามแปด โดยในเวลานั้นมีทั้งหมด สิบหก ทีม เข้าร่วมการแข่งขัน และก็ใช้ระบบน็อกเอาท์ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งแน่นอนว่า Dutch East Indies เนี่ยไปไม่ถึงดวงดาว พวกเขาตกรอบแรกแบบเละเทะกับความพ่ายแพ้ต่อทางฮังการีไป ศูนย์ต่อหก และเวลาก็ผ่านผ่านมาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่จักรวรรดิญี่ปุ่นบุกดินแดนตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชียในปี หนึ่งเก้าสี่สอง เพื่อทำการขับไล่เนเธอร์แลนด์ออกไป และก็ทำได้สำเร็จในครั้งนั้น แม้จะยังไม่ได้รับความนิยมจากเนเธอร์แลนด์ ทว่าทางดัชอีสต์อินดิชก็ถือว่าโอกาสประกาศเอกราชพร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นอินโดนีเซียในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า และก็ต่อมาก็เก่งกาจขนาดคว้าตั๋วโอลิมปิกเกม หนึ่งเก้าห้าหก ซึ่งเป็นหนเดียวกับไทยที่ได้เข้าร่วมนะฮะมหกรรมกีฬาแห่งสื่อมวลชนมวลมนุษยชาติในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง สู่วงการลูกหนังเต็มตัว ในนามอินโดนีเซียพวกเขาเข้าร่วมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นหนแรกในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าแปด แต่ก็ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันกระทันหัน ก่อนจะกลับมามีเอี่ยวกันอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แต่ได้ก็ตามแม้จะได้สิทธิ์นะฮะคัดเลือก แต่ว่าทางด้านของทัพการูด้าก็ไม่เคยเฉียดใกล้โควต้าไปตะลุยเวิลด์คัพรอบสุดท้ายเลยแม้ผู้คนในประเทศจะคลั่งไคล้ในกีฬาลูกหนังกันแบบสุดสลิ่มก็ตามที เนื่องจากว่ามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน ทัวร์นาเมนต์ที่ผลงานของอินโดนะฮะดูจะจับต้องได้มีเพียงแค่เอเชียนเกมกับซีเกมสองรายการนี้ที่สำคัญของทวีปเท่านั้น ในศึกเอเชียนเกมพวกเขาเคยทำอันดับที่ดีที่สุดนะฮะกับการคว้าเหรียญทองแดงในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ที่จัดการแข่งขันณประเทศญี่ปุ่น ขณะที่ซีเกมคว้าเหรียญทองมาคล้องคอปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และก็ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจากผลงานที่ออกมามันจึงค่อนข้างชัดเจนว่าฟุตบอลของอินโดเนี่ยยังอยู่ห่างไกลจากทางด้านมาตรฐานของทวีป เพราะเอาแค่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังเป็นรองไทย เวียดนาม มาเล หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆอยู่พอสมควร ต่อมาข้อที่สาม เกมที่ถูกกล่าวขานกันไปทั่วโลกเลยนะ โดยเป็นเกมไทเกอร์คัพหรือว่าอาเซียนคัพนะฮะ ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลหมายเลขหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกจัดการแข่งขันเป็นหนึ่งในอ่าเป็นหนที่สองในหน้าประวัติศาสตร์ณประเทศเวียดนาม ซึ่งแน่นอนว่าชาติต่างๆปรารถนาที่จะก้าวสู่บัลลังก์แชมป์ในช่วงบั้นปลาย โดยตามกฎและกติกาค่อนข้างจะแปลก พ่วงด้วยการเดินทางระหว่างรอบแรกกับรอบรองชนะเลิศนั้น สุดแสนจะไกลโพ้น แถมความระห่ำของสาวกลูกหนังของเจ้าถิ่นค่อนข้างจะเดือด มันจะทำให้ทั้งไทยและอินโดเนี่ยไม่ต้องการเผชิญหน้ากับทีมดาวทองในสมัยนั้น โดยภาพที่ปรากฏก็คือต่างฝ่ายต่างแสดงท่าทีว่าไม่อยากจะชนะ จนกระทั่งถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ สกอร์บอร์ดแสดงผล สองต่อสอง ทว่าทางด้านของมูซิยิช เอฟฟานจี้ กองหลังของอินโดจัดให้ด้วยการยิงเข้าประตูตัวเองไปดื้อๆ แถมยังปรบมือที่ตนเองนั้นซัดบอลไปตรงตาข่าย ประมาณว่าสำเร็จตามแผน ไทยชนะไป สามต่อสอง แต่ผลที่ตามมานั้นมหาศาลอย่างยิ่ง เพราะพลันที่วิดีโอการแข่งขันเผยแพร่ไปในวงกว้าง ทั่วโลกต่างก็ออกมาตำหนิถึงความไม่เป็นมืออาชีพของทั้งสองชาติในครั้งนั้น ทั้งไทยและอินโดโดนสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะฮะ หรือฟีฟ่าเนี่ยปรับไปทีมละประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ทาง เอฟ เฟอร์จี้ ฮีโร่ผู้ซัดประตูชัย ก็ถูกสั่งแบนทั้งชีวิตเหมือนกันในครั้งนั้น ต่อมาข้อที่สี่ถูกแบนจากทางด้านของฟีฟ่าโดยทางด้านของอินโดนีเซียก้าวมาเป็นทีมแนวหน้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุค สองพัน กับการคว้ารองแชมป์อาเซียนคัพได้ถึง สี่ สมัย จากการแข่งขัน หก ครั้ง พร้อมทั้งยังผ่านรอบคัดเลือกไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้ สี่ หนติดต่อกัน แต่แล้วในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ความแตกแยกภายในสมาคมฟุตบอลของตนเองทำให้พวกเขาต้องแบ่งแยกเป็นสองฝ่าย ฟุตบอลลีกก็จึงแบ่งเป็นสองลีก ซึ่งไม่มีทีที่ใดในโลกใบนี้ทำมาก่อน จนกระทั่งถึงทีมชาติ เพราะไปแพ้บาเรนยับเยินไปถึง ศูนย์ต่อสิบ สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติส่งหนังสือแจ้งเตือน พร้อมขีดเส้นว่าถ้ายังไม่สามารถหาข้อสรุปได้สำเร็จ จะถูกทางฟีฟ่าสั่งแบนในปี สองพันสิบสาม ในครั้งนั้นเลยทีเดียวนะ นี่นะผมกว่าจะมีทุกวันนี้นะฮะ อินโดก็โดนไปเยอะพอสมควร จนณปัจจุบันนี้เริ่มผงาด เหนือหลายๆชาติในชุดอายุสามปีแล้ว และชุดใหญ่กำลังจะตามมา ผมว่างานนี้ต้องระวังอินโดไว้ให้ดี พวกเขาน่ากลัวพอสมควรเลยนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ